สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูก บอนสีนะครับ ก็ยังมีความสวย แล้วก็สิ่งที่ป้องกัน นะฮะมันเรื่องของธรรมชาตินะครับที่เราจะต้องเจอกับการปลูกไม้ประดับ นะทุกชนิด นะครับ ทั้งวัชพืชศัตรูพืช ก็หลายๆสิ่งที่ทำให้ต้นไม้ของเราไม่สวย นะฮะ แต่การที่ไม่สวยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหนทางที่จะแก้ไข นะฮะเราก็ยังมีวิธีอีกหลายๆวิธีที่จะทำให้ ต้นไม้ในบ้านเราสวยได้ นะฮะ หลายๆชนิด ในบอนสีก็หลากสีสันหลากความสวย เพื่อนๆน้องๆใหม่ก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ นะฮะ แต่บางครั้ง สิ่งที่เราเรียนรู้ก็ไม่ใช่ว่า จะมีแต่ความสวย นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ไม่สวย นะฮะสิ่งที่ไม่สวย เราก็สามารถแก้ไขได้นะฮะอย่างบอนสีต้นนี้นะฮะ ก็ครั้งแรกๆก็สวย หลังจากนั้นก็มี ศัตรูของต้นไม้นะฮะ ก็จะเป็นหอยทากหรือหนอนก็หลายๆคลิปที่ผมบอกเพื่อนๆไป นะก็เป็นศัตรู ของธรรมชาติ เราก็ต้องปรับให้เข้าธรรมชาติ นะฮะก็หา วิธีธรรมชาติมากำจัด นะเพื่อนๆก็มีวิธีไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆ นะฮะก็จะมาบอกว่า ใบที่ โดนลักษณะแบบนี้นะฮะที่โดน ศัตรูพืชทำลาย นะเราก็ยังมีวิธี ที่จะทำให้ต้นเขาขึ้นมาใหม่ได้นะฮะ เพื่อนๆก็ไม่ตกใจไม่ต้องไปตกใจ นะฮะยังมีวิธี แต่ถ้าเป็นเยอะนะฮะ ต้นไม้ที่โดนทำลายจาก ใบไม้นะฮะส่วนใหญ่ ใบนั้นก็จะเสียหาย ก้านก็จะแห้ง นะฮะเพราะใบ มีหน้าที่สังเคราะห์แสง นะฮะ เป็นอาหารให้ลำต้น นะก็เป็นส่วนหนึ่งของลำต้นแข็งแรงนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะเพื่อนๆก็ต้องสังเกตดีๆเพราะว่าจะมีหอยทาก นะฮะก็จะกินทั้งใบ แล้วก็กินทั้งลำต้น นะฮะช่วงกลางคืน ก็ต้องมีการกำจัด เพื่อนๆก็ใช้ยาฉุน ที่ผมใช้นะฮะ ก็ใช้ยาฉุนผสมผงซักฟอก นะฮะคลิปก่อนๆก็ทำแล้ว หรือวิธีการ เก็บไปทำลาย นะถ้าเพื่อนๆไม่เก็บเขาก็จะมาอยู่ ตามในซอกในดิน นะแล้วก็จะมาวางไข่ หลังจากตัวเต็มวัยเป็นตัวก็จะขึ้นมาทำลาย ต้นไม้ของเพื่อนๆนะฮะ ถ้าใบไม่มีแล้วนะฮะเพื่อนๆก็แนะนำให้รื้อขึ้นมา หรือไม่งั้นก็ เด็ดใบเก่าๆออกให้หมด นะฮะเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ นะฮะแต่ถ้ามีเขี้ยว เพื่อนๆก็สามารถนำมาหั่นขยายพันธุ์ได้ นะฮะแต่ถ้ายังไม่มีรากสมบูรณ์ดี เพื่อนๆก็สามารถฝังลงไปที่เดิมแล้วก็จะทำให้ ใบใหม่ออกได้เร็วกว่า นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆทิ้งไว้ ให้เขาเหี่ยวไปเองนะฮะ คล้ายๆลักษณะบอนสีทิ้งหัวก็จะใช้เวลา นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าใบไหน ที่โดนทำลายหรือใบไหนที่เหี่ยว เพื่อนๆก็สามารถ ตัดออกไปก่อนได้เลย นะฮะแล้วใบใหม่ก็จะออกมาได้เร็ว แล้วก็จะมีความสวยเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า อาหาร ของ เขานะของบอนสีก็จะอยู่ในหัว นะฮะ ใบเก่าๆตัดออกไปให้หมด ที่ไม่มีประโยชน์ที่โดนทำลายนะฮะ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาด นะฮะถ้ามีเขี้ยวมีตาเพื่อนๆก็นำมาหั่นขยายพันธุ์ นะครับ ใบ ที่โดนทำลายนะเพื่อนๆไม่ต้องเอาไว้เลย ตัดออกไปได้เลยหรือว่าหักออกไปได้เลย นะฮะเดี๋ยวสัก 2-3 อาทิตย์ หน่อใหม่ก็จะโผล่มาแล้วก็มีความสวย นะครับอันนี้คือวิธีการ ทำ บอนสีที่ได้รับความเสียหายจาก ศัตรูพืชนะฮะก็ยังมีวิธีแก้ไข นะฮะหลายๆคลิปผมก็เคยทำไว้บ้างแล้วเพื่อนๆก็ลองไป ศึกษาดูนะฮะ ก็ยังมีทางออกนะฮะ ก็เราได้ธรรมชาตินะฮะเราอย่าไปใช้ อะไรที่ไม่อยู่กับธรรมชาตินะฮะนี่เราก็ได้เรียนรู้ นะฮะ ถ้าเราปลูกแบบนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเราปลูกครั้งแรกแล้วเราก็ค่อยๆศึกษาไป ครับเราก็จะได้ความรู้การพัฒนาไปเรื่อยๆ ของ ต้นไม้แต่ละชนิดนะนี่ผมก็ดีใจนะครับ ที่มีทั้งต้น ที่สวยและก็ต้นไม่สวย นะฮะเราก็จะได้เรียนรู้ แล้วก็พัฒนา นะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ในต้นไม้ในบ้านของเราให้สวย นะครับเพราะเป็นเรื่องปกติของ ธรรมชาติ นะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะว่า ศัตรูพืชจะอยู่ ตามในซอกในดินที่ชื้นแฉะ ตามใต้ใบ นะฮะ แต่ถ้าหอยทากนี่เขาจะขึ้นมาถึงบนใบเลยนะฮะ พอเขากินไม่ได้เขาก็จะตายไปก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเน่า นะครับ ขอบคุณครับ